อีกดาวเดียวจะขึ้นไดมอนด์ ขึ้นยากแท้
คิดถึงข้าหรือเปล่า
ตัวเก่งกูเลยยุคนี้ มาหากันแต่ที่เอไปเจอ วันนั้นคืนนี้จะลงข้อความ เธอรู้ว่าเธอสำคัญแค่ไหน มาเร็วๆเด้อ สเตย์แม่งแพ้บันทึกเอาแล้วกัน เฮ้ย เกือบชนะแล้วเชียว ต้องเล่นแท้ง มาดิเพื่อนมาพร้อมกัน นักดูดเลือดทั้งทีม
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักร
อย่ามายุ่งกับกูสนิทสนิทกูไม่สนิทกับมึง อย่ามายุ่งกับกูอย่ามายุ่งกับกู ไม่มาเหรอเพื่อน ฝ่ายยอนเอ้ย
วัฏจักรเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ฝ่ายยอนไอ้เหี้ย มึงมาก็ได้แดก ถ้ามึงมาก็ได้คิวแล้วเมื่อกี้เนี้ยไม่มาวะ แม่ง มียอนตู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  เนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่มา กูก็ตายซะ
You have been defeated.
ไฟยอนไฟยอนไฟยอน
An enemy has been defeated.
อืม
An enemy has been defeated.
ไม่รู้จะรอท่าดีทีเร็ว ดันป้อมดีเฮียเอ้ย ฮะ Do you like that เตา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  เขาเอาไปได้แล้ว หนีเฉยไฟยอน เขาวิ่งมาหามึงกันตั้งเยอะตั้งแยะมึงจะวิ่ง
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
เอาลาช็อตไปอีก
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เอื้อ ไฟยอนรู้จักไหมครับคุณรู้จักไหมครับไฟยอน
วัฏจักรเริ่มขึ้นอีกครั้ง
ผมเพิ่งเคยเจอยอนก็วันนี้แหละยอนแบบไฟ ปกติยอนมันต้อง มีเซนส์พิเศษมาก มันจะวิ่งมันจะตีเร็วมาก เรียกว่าเก็บหมดไฟยอน
เมื่อแสงแกร่งกล้า
ไอยอนนี่แม่งไม่เก็บเหี้ยอะไรเลย ดู มันไม่มานะ เพราะมันคือไฟยอน มันเสือกไปยิงเขาตอนนั้นเนี่ยโอ้ไอ้เหี้ย ไฟยอน ยอนไม่มีเซนส์ยอน no sense sensitive ยอน no sensitive คือมึงต้องรู้จังหวะลุกจังหวะรับดิวะไอ้เหี้ย เขาบุกกันแล้วมึงยังยืนทื่อๆโง่ๆเคลียร์เลนแล้วช่วยเพื่อนพอ ดันเสือกกดอันติยิงใส่เขา ไอ้เหี้ย มึงยิงมันฟรีเพื่อ ฟายอนฟายอนเนี่ยจังหวะนี้ ฟายอนก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ มันก็ฟายอนก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับ โอ้โหไอ้เฮียยอน ไอ้เฮียยอนโคตรไอ้เฮีย ไม่เติมเกมกูเลย มึงทำไมไม่มาเติมกูตอนที่กูวิ่งเข้าไปวะ มึงทำไมโง่จริงเลยปะ
วัฏจักรเริ่มขึ้นอีกครั้ง
มึงเติมเกมบ้างดิเฮีย ไปเติมตังก่อนไป ไปเติมตังก่อนเติมเกมเฮีย
ข้าจะปลดเปลื้องพันธนาการทั้งปวง
กูก็แจกไปเรื่อยๆแหละไอ้เหี้ยกูก็แจกไปอย่างเงี้ย กูเข้าไปมึงก็ไม่ยิงกูก็แจกดิชิบหาย มันก็จะมีความชิบหายอยู่ตรงนี้แหละ ตีป้อมฟรีๆมึงไม่เอาวะ แค่นี้แหละแค่นี้ แหมไอ้สัส เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ยิง แค่นี้แหละ มึงจะไม่ฟายแล้วแค่นี้มันก็ไม่ฟายแล้วยอนเลย ฟายยอนโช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  ไม่มี skill เชี่ยอะไรเลยโอ้มึง ตีมาหลอดแตกมันก็ไม่ธรรมดาแล้วนะ ฝ่าจะฉลาดได้ชิบหาย ฟายอน ค้าง อย่าค้างตอนนี้ชิบหาย ดันป้อมไปดิชิบหายเอ้ยมึง ทำไมไม่ดันวะไอ้ฟายอน ฟายอนจริงๆเลย จึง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 เรียบร้อยครับมาดิฟายอนอ่ะ กูคิวแล้วน่ะ เพราะมันคือไฟยอน น่ะ โหไอเรียวมะไอเหี้ยแต่ที่จะตีเมตร โคลุมตัวนั้นอยู่ ไปเคลียร์เลนไป หวดเรียวมะกูหวด หวดมาหลอดแตก โอ้โหสี่แตกสี่ กูวิ่งสปีดเต็มที่แล้วกูได้แค่นี้แหละ ดันดิครับมึงจะทำเหี้ยอะไรนะ ดันแล้วมึงก็ถอยกลับไป เดี๋ยวก็แตกฟรีหรอกมึงไปถอยกลับ ดันอีกเลนหนึ่งสิครับรอเหี้ยอะไร เราไม่วิ่งตามมาวะ ไม่ตามกูมาไอ้สัตว์เอ้ย ไปย้อน ตึงตึงตึง ผมจะวิ่งเข้าไปทำไมเด็กต้า เดี๋ยวกูพร้อมตายแล้ว คิวแม่งเลย มีแท้งให้เยอะแยะสบายมากยอน ยืนหลังเอ้าทำไมเด็กต้าไม่กดอันติ เด็กต้าไม่กดอันติมึงบ้าปะเนี่ย double kill triple kill เลย อย่าเพิ่ง triple kill นี่เคียไปแย่งมัน buff ไปแย่งฟ้ามันอีกแย่ง buff มันอีกมึง สมชื่อแห่งฟ้ายอน ยอนยิง มาดักตรงนี้มา ดักมังกรดิเฮ้ย ไม่ไปดักมังกรหรอวะ
ข้าดูแลตัวเองได้ คุ้มกันข้า
เร็วมังกรเกิดแล้วความร่ำรวย มันมาคู่กับ ความชนะ ความร่ำรวยของพวกเรา นั่นละ ดีมากไอ้แรดไอ้แรด เปลี่ยนมันชื่อแรดไม่ชื่อแรด เปลี่ยนเป็นชื่อแรดแล้วกัน มึงไม่ต้องชื่อแรด อะไรมึงอะไรมึง กูเอาป้อมสองรู้จักฮาร์ดโอ้โหมึงรู้ทันเอามึงก็ได้วะ โอ้โหดึงเดียว รู้จัก แทงป้อมสองป่ะ แทงป้อมสาม เฮ้ยมาเคลียร์เลนดีโหตบดิตบดิกดอันติใส่แม่งเลย ตู้ดินั่นแหละ กดอันติใส่ดีเด็กต้าไอ้เหี้ย เคลียร์เลนด้วยเคลียร์เลน เคลียร์เลนให้ด้วย ไอ้เหี้ยพอไม่ stream แม่งเสือกเล่นดีทั้งนั้น อีตอนเมื่อกี้มึงทำไมเล่นเละ ทำไมกูเล่นเละเมื่อกี้นี่เละเทะ มันก็ไม่ได้แหลกนะเว้ย มึงจะไปเอา dark อะ
ข้าคือผู้พิทักษ์วัฏจักรชีวิต
แย่งฟ้าให้หมด เราต้องกินให้หมด กินให้หมดป่า ออกมาก่อนออกมาก่อนออกมาก่อน ออกมาก่อนดิเฮ้ย กูแตกกูแตก กูแตกเลยโอ้จะดึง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  อย่า ถอยก่อนถอยก่อน ได้แล้ว3 ต่อ 1 3แลก 1โอเคอยู่ ได้3เสีย1ถอยก่อน อย่าไปบวกอีกเดี๋ยวจะเท่ากัน ถ้าได้กำไรแล้วก็ไม่ต้องห้าว มันจะเป็นขาดทุนนะ ตอนแรกมันก็กำไรอยู่แล้วทีนี้มันจะเป็นขาดทุน ต้องเปลี่ยนสเต็ปบ้างเนี่ย กันแวดกันเวท
ข้าดูแลตัวเองได้
ดันเลนดีกว่า ชัยชนะคือดันเลน อะไร
Legendary!
เออ มึงดูกูด้วยไอ้เหี้ยไอ้ยอน มึงห้าวไม่ดูเพื่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกไอ้สัตว์ ห้าวดูกูด้วยไอ้สัตว์กูเหลือขีดเดียว เหลือขีดเดียวมึงอย่าห้าว ให้กูกินนกก่อนกินนก เอานก เอาดาร์กเลยมา มึงก็ยืนยิงไกลๆส้นตีนสิวะไอ้ควายเอ้ย
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
ป้อมกลางมันแตกแล้วดันริมก่อนครับ กลางมันแตกแล้วดันริมไปเลย มันต้องมาริมนี้ใช่ไหม มันก็ไปอ่อยไปลอยฝั่งนู้นคนนึง อ้าวไอ้เชี่ยใครมองมังกรวะ
An enemy has been defeated.
เรียบร้อยเรียบร้อย <laughs> เจอโยกหลอกเป็นไง เขาเรียกว่าโยกหลอกสับขาหลอก อะโถ แค่นี้เราก็ไปไดมอนด์แล้ว รอดตายนะกู นึกว่าจะไม่รอดแล้ว เรียบร้อย
I am my
กดไลค์ทุกคนด้วยครับ กดไลค์ด้วย